มาอาบน้ำให้ เอ้ยไอ้หนูตังเอ้ยหนูตัง อืมทำไมมันดื้ออย่างนี้วะ ไอ้ตัง ใจเย็นๆใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ <laughs> ติดผมเหรอ ใจเย็นลูกพี่ สวัสดีครับ พี พี เอฟ ซี อาบน้ำอยู่แล้วครับ ร้อนร้อน หมาพันธุ์ขี้ลายทุกคน มาเบิ้งหมาพันธุ์ขี้ลายเด้อ พี พี เอฟ ซี เอ้ย หมาพันธุ์ขี้ลายมันอาบน้ำอีกแล้ว แมนบอ อืม หมายังขี้ลายแท้ฮึ ขี้ลายคือเจ้าของบ่หำ หนูขี้เหร่เหมือนใครวะ ไม่เอาไม่เอา อย่าเพิ่งลุกนะจ๊ะ ไอ้ตุงตัง ไอ้หมาตุงตัง หน้ากวนตีนเชียวเราเนี่ย เรานี่หน้ากวนตีนนะ ใช่ไหมหืม ลูกเทวดา ลูกเทวดานะเนี่ย อืม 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 โอ้ย อืม สะบัดทำไม อ๋อ ไม่เอาน้ำใส่หัวหนูเหรอ ฮะ สะบัดใส่แม่ทำไมวะ บักขี้ลาย บักขี้ลายหลวง บักหมาขี้ลายหลวง เจี๊ยบ แจ่มครับแจ่มไอ้ แบบนี้ค่อยแจ่มหน่อย สบายเลยนะเราเนี่ย มองหาน้ำเหรอ หนูมองหาน้ำเหรอ ใครจะเปิดน้ำให้หนูวะ สบายนี่ ใกล้เสร็จแล้ว อย่าฝ่าวอย่าฝ่าวบักผีปอบ บักผีปอบมึงอย่าฝ่าว หนูบ่แม่นเขมรเด้อจ้า หนูลูกลาวจ้า อืมผู้ใดว่าเขมรก็อย่าเชื่อเด้อ บ่แม่นเขมรดอก ลาวคักๆ ซักผ้าซักผ้าซักผ้าซักผ่อนด้วย อุ้ย เฮ้ยวันนี้ทำไมนิ่งกว่าเมื่อวานวะ วันนี้หนูนิ่งกว่าเมื่อวานวะ ให้เข้าไปนอนในห้องแล้ว อือหือ ห้องแม่สกปรกหมดเลย ตื่นมาไม่เห็นใครละสิ บ่ต้องเปิดออกมา เดี๋ยวหมาสิออก อาบน้ำให้ตั้งอยู่ พี่แนนอาบน้ำให้ตั้งอยู่ หาก่อน น้องมาแล้ว คู่หูไอ้ตังมาแล้วเนี่ย หยอกกันทุกวัน แช่ขนาดนี้เห็บตายหมดแล้วมั้งเนี่ย กี่นา